เรื่องของคิโยมิยะ คิโอเมยโค หรือที่มักถูกเรียกว่า อุโมงค์แห่งความตาย The Tunnel of Death หรือทุ่งฝังศพแห่งโฮชินะ Hoshina Burial Grounds ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ผสมผสานระหว่างตำนานความกลัว ความเศร้า และเรื่องของการลี้ลับในวัฒนธรรมญี่ปุ่น เรื่องนี้ถือเป็นหนึ่งในเรื่องที่เล่าขานกันมากที่สุดจากภูมิภาคคันโต ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุโมงค์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชิบ ในช่วงศตวรรษที่ 19 ในยุคเมจิ 1868 1912 ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และการเมืองครั้งใหญ่ การปฏิรูปที่เกิดขึ้นในยุคนี้ทำให้ความเชื่อและวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเช่นกัน ขณะที่เมืองกำลังพัฒนา และการติดต่อกับโลกภายนอกเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น เรื่องราวเกี่ยวกับอุโมงค์แห่งความตาย ก็เริ่มได้รับการบอกเล่าจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดชิบ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองโตเกียว อุโมงค์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการขยายตัวของการขนส่งในช่วงยุคเมจิ โดยการสร้างอุโมงค์นี้มีเป้าหมายเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่ในเมือง กับถนนสายสำคัญที่ใช้เดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆของญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม สถานที่นี้กลับกลายเป็นที่รู้จักกันในเรื่องความลี้ลับ และเรื่องราวน่าสยองขวัญที่ไม่อาจอธิบายได้อย่างมีเหตุผล ตามตำนานที่เล่ากันมา อุโมงค์แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางผ่านธรรมดาเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นสถานที่ที่ถูกสาปแช่งจากเหตุการณ์แปลกประหลาด ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สร้างมันขึ้นมา ขณะที่กำลังสร้างอุโมงค์ในช่วงกลางคืน มีข่าวลือว่ามีผู้คนหลายคนหายไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีร่องรอยหรือหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเกิดอะไรขึ้น สถานที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่า อุโมงค์แห่งความตาย หรือทุ่งฝังศพแห่งโฮชินะ บางคนเล่าว่า ผู้ที่เดินผ่านอุโมงค์ในเวลากลางคืน จะรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ลึกซึ้ง และได้ยินเสียงฝีเท้าที่ตามมาจากเบื้องหลัง แม้จะไม่มีใครอยู่รอบตัว ผู้คนที่กล้าเดินผ่านอุโมงค์แห่งนี้ มักจะเล่าถึงความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างหรือบางคนคอยตามอยู่ ซึ่งทำให้หลายคนเริ่มกลัว และหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านที่นี่ในช่วงเวลาที่มืด หนึ่งในเรื่องที่เล่าขานกันคือ การพบเห็นวิญญาณของผู้ที่สูญหายในอุโมงค์นี้ บางคนเล่าว่า เมื่อพวกเขาเดินผ่านอุโมงค์ในช่วงกลางคืน จะเห็นเงาของผู้หญิงในชุดคิโมโนะขาวเดินอยู่ตรงทางเดิน หรือบางคนก็เล่าว่า ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากในอุโมงค์ หลายคนที่พยายามจะช่วยเหลือเธอก็พบว่า ตัวเองถูกดึงเข้าไปในมิติอื่นและหายไป หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุด เกี่ยวกับการพบเห็นวิญญาณในอุโมงค์เกิดขึ้นในปี 1910 เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางผ่านอุโมงค์ในช่วงกลางคืน และพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินมาทางเขา เธอพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา และขอให้เขาช่วยพาเธอไปยังทางออก แต่เมื่อชายหนุ่มหยุดรถและหันไปมองอีกครั้งเขาก็พบว่า เธอหายไปจากท่ามกลางความมืดในอุโมงค์ อีกหนึ่งเรื่องที่เล่าขานกันคือเรื่องของชายคนหนึ่งที่เดินทางผ่านอุโมงค์แห่งนี้ในช่วงเวลาเย็น เขาเล่าว่า เมื่อเขาขับรถผ่านอุโมงค์นั้น เขารู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่าง ซึ่งเหมือนกับว่าเขากำลังเดินทางผ่านโลกสองใบ เมื่อเขาออกจากอุโมงค์เขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเอง เขารู้สึกเหมือนตัวเขาเองไม่ใช่ตัวเขาเดิม และต้องเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่างตามมา ที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่สามารถกลับไปยังชีวิตเดิมได้อีก ในช่วงปี 1920 ผู้คนที่พยายามศึกษาความลึกลับของอุโมงค์แห่งนี้ ก็เริ่มมีการรายงานเหตุการณ์ประหลาดเพิ่มเติม ผู้คนที่เข้าไปในอุโมงค์แล้วไม่กลับออกมา หรือกลับออกมาในสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจอธิบายได้ การขาดหายไปของผู้คนและเสียงแปลกประหลาดจากในอุโมงค์ ก็ทำให้เรื่องราวของอุโมงค์แห่งความตายกลายเป็นตำนานในพื้นที่ บางคนเชื่อว่าอุโมงค์แห่งนี้ เป็นที่ตั้งของวิญญาณที่ยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย บางคนกล่าวว่า วิญญาณของผู้คนที่เสียชีวิตในระหว่างการสร้างอุโมงค์ยังคงวงเวียนอยู่ในที่นี้ บางทีก็เชื่อว่า เป็นที่สถิตของวิญญาณที่ถูกสาปแช่งหรือถูกละเลย นอกจากการพบเห็นวิญญาณแล้ว อุโมงค์แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่า เป็นที่ตั้งของคำสาปในตัวเอง ผู้ที่เดินผ่านอุโมงค์ในตอนกลางคืนและไม่รู้เรื่องราว จะถูกคำสาปให้ประสบกับโชคชะตาที่ไม่ดี หรือมีชีวิตที่ต้องพบกับอุบัติเหตุแปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในปัจจุบัน อุโมงค์แห่งความตาย หรือทุ่งฝังศพแห่งโฮชินะ ยังคงเป็นสถานที่ที่หลายคนหลีกเลี่ยง บางคนที่มีความสนใจในเรื่องลี้ลับหรือการสำรวจ ยังคงเดินทางไปที่นี่ แต่การสำรวจนั้น มักจะจบลงด้วยความรู้สึกขนลุกและอาการตกใจหลายครั้ง เมื่อผู้คนได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางกลุ่มที่เคยพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอุโมงค์แห่งนี้ ได้แสดงความคิดเห็นว่า อาจจะเกิดจากปัจจัยทางธรรมชาติ หรือความผิดปกติของสนามแม่เหล็กในพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่ยังคงยืนยันว่า อุโมงค์นี้เป็นสถานที่ลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวของอุโมงค์แห่งความตายและทุ่งฝังศพแห่งโฮชินะ ยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานกันในญี่ปุ่น ที่มีทั้งความเศร้า ความกลัว และความลี้ลับที่ทำให้หลายคนตกตะลึง แม้ว่าจะมีการพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ความลึกลับในที่นี้ก็ยังคงไม่สามารถอธิบายได้จนถึงวันนี้